ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
หาก่อน ไหนวะ ซื้อของมาเยอะมากแล้วก็แบบพอจะใช้จริงๆอ่ะ ก็หาไม่เจอ ใครเป็นมั่งอ่ะ เนี่ยปันไปซื้อที่ล้างตามาใหม่ที่มันเป็นปากกา มาคาร่าใช่ปะ เขาบอกว่ามันจะแบบดีกว่าอะไรเงี้ย เนี่ยอยากใช้ ไปวางไว้ไหนวะ หาบ่เจอ ยังวะ เบื่อตัวเองจัง ใดๆจะให้ดูว่ามัน คือแบบ คือมันเยอะมากอ่ะมันหาอะไรไม่เจออ่ะทุกคน คือ ซื้อมาแล้วอ่ะวางไว้ไหนวะ ไม่ใช่ เยอะเนาะ น่ากลัว ดูดิ โอ๊ย คือ โอ เคจบละหาไม่เจอ ไว้ไลฟ์หน้าแล้วกันนะคะเดี๋ยวมาหาให้ใหม่ เบื่อจริง ไม่มี ไม่เจอ อยู่ในห้อง อยู่นะอ้าวอยู่ในห้องน้ำ <laughs> วางอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว โอ๊ย เมื่อกี้ก็คือเอาไปหาเสียเที่ยวเจอละ เจอละเจอละโอเค ไม่ได้ประหยัดไม่ได้อะไรเลยไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีอะไรเลยล้างมาสคาร่าออกมาไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช้ยังไงไม่เคยใช้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูล้างมือก่อน โอเค supposedly ปกติแล้วอะเวลาเราล้างตาเราก็จะใช้อันนี้ธรรมดาใช่ปะแปะเข้าไปแต่เหมือนบางทีอะขนตาจริงมันหลุดออกมาเยอะเว้ยก็เลย เนี่ย นี่นะ มันจะต้องแบบ ทำไมวะ เหมือนกับปัด อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ปะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้มันหลุดออกมา โว้ โอ้ เพื่อนหลุดจริง โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แสบตาไหม มองอยู่ แสบตาไหมโอ้โห โอ้ เพื่อนไหลมาหมดเลยนะ ไหลไหมออกไหม ดึงขนตาออกก่อนอุ้ยแล้วขนตาก็หลุดออกมาอย่างง่ายๆเลยวันนี้ติดเป็นแผลอย่างนี้นะคะ นี่ติดแผลไปเลย เพราะวันนี้เมื่อเช้าเราแต่งได้อย่างเร่งรีบ เมื่อเช้าช่างแต่งหน้ามาแต่งให้นะคะนี่ ล้าง มันน่าจะช่วยล้างมาสคาร่าได้นะถ้า มีเพื่อนบอกว่าให้ปัดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆเลย อ่ะโอเคแล้วก็จะทิ้งเอาไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ ไม่เป็นไรข้างหนึ่งก่อน แปะไว้แป๊บหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็ มาเริ่มเลย มันแต่งหน้าใหม่เลยแต่นี่ก็เรากำลังล้างหน้าอยู่นะทุกคน อ่ะอย่าง คือหลังๆมารู้ตัวเลยว่าเป็นคนล้างหน้าแรงแล้วขนตามันร่วง ทุกคนดูงง <laughs> ตอนม.ปลายปันปันเรียนสายอะไรตอนม.ปลายไม่ได้เรียนเป็นสายนะตอนม.ปลายปันอยู่ โรงเรียนมันอยู่ร่วมฤดีอ่ะก็ อยู่ RIS มันก็เหมือนกับเลือกได้ตามวิชาที่เราอยากเรียนเลยไม่ได้บังคับว่าต้องเรียนสายอะไรนะคะ อ่ะขนตาลอกยัง หลุดแล้ว ก็เก๋อยู่นะ เก๋ไหม ไม่ใช่เก๋เก๋ เก๋ไหม โอเคใส่ทิ้งไว้ก่อน ก็ใช้สองอันร่วมกัน ออกไปวะ ออกไหม ที่มันปันสูงแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ ทุกคนดูข้องใจเนาะ <laughs> กับส่วนสูงและน้ำหนักจริงๆไม่ค่อยบอกส่วนสูงน้ำหนักคนเท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนมันก็ สูง160แต่น้ำหนักเนี่ยแต่ละคนมันก็หนักไม่เท่ากันไง เราหนัก ประมาณ46ประมาณ46 45 46 47เนี่ยวิงเวียนเนี่ยเพิ่งจะลงมาแตะ45ก็ช่วงนี้เนี่ยสมัยก่อนก็ประมาณ47อะไรอย่างเงี้ย โอเคป่ะ ทุกคนดูสงสัยดูน้ำหนักแบบว่า26ไม่อยากสาวอยากเด็กอะ <laughs> อยากเด็กๆตลอดไป ค่อยๆล้าง นี่ก็คือรอยสิวที่กดเอง นี่ก็คือรอยแผลนะคะไม่ต้องตกใจไม่ต้องถามว่าคืออะไรรู้ๆกันอยู่ <laughs> แต่เขามาคิดว่า42 43 42 43เป็นไปไม่ได้เลย42 43น่าจะแบบตอนที่แบบอายุแบบ <laughs> ตั้งแต่อายุแบบ15 16ป่ะ42 43อ่ะ จริงๆปันก็ตัวหนักนะ40 47อ่ะก็คือสูง160อ่ะก็ไม่ได้เป็นคนตัวเบาแต่อย่างที่บอกว่าอย่าไปสนใจกับน้ำหนักเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าแบบแต่ละคนมันก็โครงกระดูกไม่เท่ากันอ่ะปันอาจจะเป็นคนที่แบบ โครงกระดูกใหญ่ปะก็ตัวหนักเท่านี้แต่เด็กอะไม่ได้เป็นคนน้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆรอบๆวงการก็จะแบบหนักเนี่ย42 43อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะ ตัวหนัก พี่มาอ่านเม้นหน่อยพี่ดาวซันจะเป็นยังไงต่อสุภาพบุรุษสุดซอยจะจบยังคะสุภาพบุรุษสุดซอยก็มีเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวดาวซันก็จะได้กลับไปเจอกันค่ะ จริงเหรอคะให้ของกันไปหนู47จะปิวกับลมแล้วค่ะหรอ47ก็อาจจะ เธออาจจะตัวสูงหรือเปล่าฉันสูงแค่160เองฉันมันตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเกิดปีวัวเหรอคะใช่ค่ะเกิดปีวัวเกิดปี2540ค่ะใช่47ไม่หนักนะหนักไหม ก็หนักนะถ้าเทียบกับคนอื่นๆก็ไม่เบาอ่ะตัวไม่เบาเฮ้ยอันนี้มันเป็น cleansing ล้างมาสคาร่านะ สูง158เล็กมาก นี่แหละมาตรฐานหญิงไทยประมาณนี้แหละค่ะกรุบกริบ ใช้ cleansing Bioderma หรือเปล่าใช่ใช่ใช่ใช้อันนี้ แต่อันนี้อันใหม่อันนี้เพิ่งลองตอนเนี้ยลองพร้อมทุกคนนี่แหละ ไม่รู้ทำถูกทำผิดเนี่ยอย่าไปทำตามนะมั่ว <laughs> ไม่รู้มันทำดีหรือเปล่าเลย แต่ไม่แสบนะนี่โอเคนะ ไม่แสบเท่าไหร่ ยังไงแต่ยังไงก็ต้องกลับไปใช้อันนี้อยู่ดี ชอบสายมูไหมคะ ก็มูได้นะก็ทำ ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรดีต่อใจ มากๆค่ะ กลับมาถึงช่วงการล้างขนตาแบบ นี้ทุกคนอาจจะกลัวเราแบบนี้นะ ทำอะไรกันอยู่คะทุกคน รถติดหรือเปล่าอยู่บนรถหรือเปล่า ทำอะไรกันอยู่ ล้างหน้าก่อน ออกมาหมดมา อยู่บนรถเมล์ติดมากใช่วันนี้วันศุกร์ด้วย วันนี้ปันก็เลยสละรถแล้วก็เดินกลับ เพราะว่าวันศุกร์รถติด มันเป็นใช้ bath bomb ของอะไรคะ bath bomb ไม่ได้มียี่ห้อเลยค่ะแล้วแต่แบบซื้อมั่วๆเลยอ่ะอันนี้อันล่าสุดที่ทำเมื่อวานเพื่อซื้อมาให้จากญี่ปุ่น ก็เลยเอามาใช้ ปกติไม่ได้เป็นคนแช่น้ำไม่ได้เป็นคนแช่น้ำบ่อยขนาดนั้นอ่ะแช่เฉพาะ เวลาที่แบบนึกได้แล้วก็แบบอยากจะสุนทรีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่งหน้าทุกวันเลยไหมครับไม่แต่งค่ะถ้าวันธรรมดาไม่ได้ไปไหนไม่แต่งเลยหน้าตาก็จะแบบนี้แหละไปไหนมาไหนหน้าตาแบบนี้ ล้างตาไม่ออกอ่ะมันติด อยู่ เต็มมาสคาร่าตรงนี้ไม่ออก ขอดูเล็บหน่อยนี่ เพิ่งไปทาเล็บมาปกติเป็นคนไม่ทาเล็บ แต่ตอนนี้ทาแล้วเพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี้ยจะเริ่มถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่แล้ว แล้วก็ในเรื่องก็รู้สึกว่าทาเล็บหน่อยก็ได้จะได้มือสวยๆก็เลยไปทาเล็บค่ะนี่อันนี้ทาสีเงิน ธรรมดาเลยเพิ่งทา นี่ ปกติไม่ทาเล็บเลยเพิ่งทา เฮ้ยไม่ออกจริงอ่ะเป็นกาวติดขนตาติดอยู่ที่ขนตาตรงเนี้ย กาวติดนะคะ ไม่ออกเลยอ่ะทุกคน มันติดอ่ะ น้องหมีหมาปันปันแก่แล้วใช่ไหมมีแก่แล้วลูกหมีแก่มากลูกหมีอยู่ที่บ้านลูกหมีไม่ได้อยู่คอนโดเคยพาลูกหมีมาเที่ยวข้างนอกแล้วมันกลัวเหมือนกับมันเกิดแล้วมันก็โตที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนพอมันออกมาข้างนอกมันก็กลัวปันปันเรียนป.โทที่มออะไรคะปันเรียนป.โทที่ธุรกิจบัณฑิตค่ะเรียนสาขาเวชศาสตร์ชะลอวัยตอนนี้จบปีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวปีเนี่ยตอนนี้กำลังเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเปิดเทอมปี2แล้วก็จะเป็น เดือนของการทำ thesis แล้วค่ะก็จะไม่ได้เรียนหนักเท่าเดิมแล้วอะไรเงี้ย กิฟอันนี้ของเพิ่งสั่งมาเลย กิฟของอะไรอินมิเจเลยที่เขาสั่งกัน ก็น่ารักดีเราก็เลย ต้องเอาบ้าง ตาไม่ออกละเหนื่อยจะล้างละพอละ ไปเรื่อยโอเคนะคะล้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไป หาขนมกินแล้วก็พักผ่อนแล้วค่ะ โอเค ยาสระผมใช้ของอะไรเหรอหยิบให้ดู ใช้ของไอ้ยี่ห้อเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันหอมดีอ่ะเนี่ยใช้เนี่ยนี่เนี่ย <laughs> แต่ว่าจริงๆก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแต่ว่าช่วงนี้ใช้อันนี้อยู่ ใช้คู่นี้นี่ว้ายหล่น คู่นี้ นี่อันนี้ แชมพูอันนี้กับอันนี้ คู่กัน ในซื้อทั่วไปเลยค่ะนี่ซื้อแบบซื้อ ห้างสรรพสินค้าเดินผ่านแล้วก็ซื้อ grocery ง่ายๆเลยอ่ะเนี่ยซื้อช่วงนี้ใช้กลิ่นนี้อยู่แต่มีช่วงนึงก็ใช้อันนี้นี่อ่ะแคป ช่วงนี้ใช้อันนี้ no sponsor นะคะใช้เอง ซื้อเองใช้เองปกติอันนี้ ช่วงนี้ ใช่ พอว่างๆก็อยากจะมาหน้าเลย อ่ะเดี๋ยวมาหน้าก็ได้ ไปเอาที่มาหน้ามาก่อน ว่างแป๊บนะ มาละ เดี๋ยวเช็ดออกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวมาหน้า ชิดแชทกับทุกคนก่อน เช็ดเช็ดเช็ด โอเควันนี้เราจะมามาหน้ากันนะคะวันนี้จะใช้ที่มาหน้าของลาแม นี่ อันนี้เขาเขียนว่า ให้มาสทิ้งไว้ประมาณ8 นาที ทิ้งไว้นะคะ ใช้ให้หมด ไม่รู้ว่าเยอะไปหรือเปล่า เยอะไปแล้วอ่ะ ใช้ดีไหมก็ดีนะแปะไว้มันเร็วดีอ่ะแบบไม่ต้องอะไรยากเนี่ยมาถึงก็บีบทาเลยแล้วก็โปะทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง สกินแคร์ไว้มาเปิดกรุสกินแคร์ให้ดูค่ะจริงๆปันก็ใช้บ้างแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์คือจริงๆใช้จะเน้นแบบใช้ให้หมดเป็นอันๆไปอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ค่อยจะหมดเท่าไหร่อ่ะ ก็ใช้ไปเรื่อยทาไปเรื่อยอะไรเงี้ย นี่ละกันแปะทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง เนี้ย ใช่ไหม8 นาที <laughs> เลอะเทอะมากพักผมกันดีกว่า รู้สึกเลอะเทอะ อ่ะ พอไหมเนี่ยพอละ มันให้ทาบางๆก็พอลาแมมันค่อนข้างจะเป็น เครื่องสำอางที่แบบแรงอยู่เพราะงั้นเราไม่ต้องใช้เยอะมาก นานๆทีใช้ทีก็น่าจะโอเค ชอบอยู่เด้อ อันนี้นะ อันนี้ แปรงที่ทาไม่มียี่ห้อเลยแปรงแบบกดง่ายๆเลยค่ะ โอเค แปะทิ้งไว้8 นาที แปะคอด้วย ทาครีมทาคอด้วยนะ โฟมล้างหน้าเหรอคะโฟมล้างหน้าก็ ใช้ของลาแมเหมือนกันใช้ของลาแมกับของคาแรงอยู่ให้ดู นี่ ใช้อันนี้โฟมล้างหน้า ใช่ไหมอะแคป อันนี้โฟมล้างหน้านะคะแล้วก็ โลชั่น แล้วก็อันนี้ล้างเวลาแบบอันนี้มันเหมือนกับเป็นแบบอันนี้ของคาแรงอันนี้เป็นเหมือนแบบ makeup cleanser นิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยใช้อันนี้เวลาสมมติวันนี้แต่งหน้ามานิดนึงก็จะใช้อันนี้ลงทับอีกรอบนึงเพราะรู้สึกว่าแบบเราน่าจะมีเครื่องสำอางอยู่บนหน้าเยอะอะไรเงี้ย ใช่ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปถ่ายช่อง3เลย คือจริงๆพอมันเป็นซิทคอมอะคิวเขาก็จะวางมาขึ้นอยู่กับคิวที่ว่างแล้วช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาไปต่างประเทศบ่อย <laughs> ก็เลยเหมือนกับไม่ได้มีคิวให้เขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เนี่ยกลับมาแล้วเดี๋ยวก็คงจะได้ไปถ่ายแล้วค่ะ พี่ปันทานคอลลาเจนของอะไรคะ จริงๆแล้วคอลลาเจนปันไม่ค่อยได้กินนะเพราะว่ารู้สึกว่ากินคอลลา ไม่ค่อยได้กิน ถ้ามีให้กินก็เคยเอาของเกาหลีมากินอะไรเงี้ยแต่ว่าเคยกินของเมืองนอกค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วแต่ ออกกำลังกายช่วยเรื่องหน้าใสไหมคะออกกำลังกายก็น่าจะช่วยเรื่องหน้าใสนะช่วยทุกอย่างอ่ะปันว่ามันก็ทำให้เราแบบดูสุขภาพดีแล้วก็แบบหุ่นดีขึ้น firm ขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยจะเล่าให้ฟังว่าล่าสุดอ่ะที่บินกลับมาจากซิดนีย์เมื่อ2 วันก่อนใช่ปะ เหมือนแบบ ก็อยู่บนเครื่องบินแล้วก็คือเราก็ถือลากกระเป๋าใบใหญ่ใช่ป่ะแล้วก็เวลาอยู่บนเครื่องบินมันก็ต้องยกกระเป๋าขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะแล้วก็มันก็มีผู้ชายแบบเหมือนกับแบบเหมือนมันก็เดินมาคนเดียวแบบลากกระเป๋ามาใบนึงแล้วก็กระเป๋าต้องเอาขึ้นเราด้วยความที่เราก็แบบไม่ได้คิดอะไรใช่ป่ะเรารู้สึกว่าโอ๊ยฉันแบบยกเวทมาฉันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยยกกระเป๋าขึ้นไปปุ้งปุ้งปุ้งขึ้นไปอีผู้ชายก็คือทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาช่วยแล้วก็ทำท่าตกพอหันไปก็คือตกใจว่าอุ้ยอีนี่แบบอีผู้หญิงคนนี้ ยกอะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบยกกระเป๋าคือแบบแข็งแรงมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าพอออกกำลังกายเล่นเวทแล้วรู้สึกว่าเราแข็งแรงอะไรเงี้ยเราสามารถยกกระเป๋าขึ้นไปวางบนเครื่องบินได้โดยที่ไม่ต้องมีใครช่วยเราแค่นั้นเลย ใช่ <laughs> เราไปเรื่อย โอเคตบๆให้ซึมๆไม่รู้ทำอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่แปะให้ซึมเข้าหน้าแล้วเดี๋ยวพอละ ใช่ผู้ชายอึ้งผู้ชายงงว่าแบบอุ๊ยปกติเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆมึงควรจะแบบ ให้ผู้ชายเขายกของขึ้นไปให้อะไรเงี้ยนี่ฉันยกเองเลย ยกแบบ <laughs> ยกแบบงง มันใส่คาเทียนะมันไม่ใส่เดี๋ยวถอดก่อนจริงๆใส่ได้เดี๋ยวไปเอาที่ถอด ไม่วันนี้กำไลเนี้ยใส่ไปงานมา แล้วก็ จะถอดแล้วแต่ไม่ได้ถอด เดี๋ยวถอดแป๊บ ถอดยากอะรุ่นเนี้ยรำคาญอะขี้เกียจใส่อะ ปกติมันจะใส่เป็นรุ่นที่เป็น ปกติจะใส่อีรุ่นเนี้ยใส่ง่ายถอดง่าย แต่ว่าพอเป็นรุ่นเนี้ยมันต้องไขเอง ไขก่อน เฮ้ยเดี๋ยวไขก่อน เห็นปะพอจะถอดเนี้ยมันต้องมันคือมันเป็นกำไลสำหรับแบบมันเป็นกำไลสำหรับกำไลนึก feel กำไลคู่รักออกปะ ให้คู่รักมาถอดให้อะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือ ฉันอยู่คนเดียวไงฉันไม่ได้มีคู่รักมาถอดให้ไง ดูดิดูความลำบากดิ ถอดยากอ่ะ เมื่อกี้ว่าจะพยายามถอดแล้วถอดไม่ได้ ใส่อาบน้ำไปเลยเชิด ไม่ใช่กว่าจะใส่ได้ก็นานอยู่นะ โอ้ย โอ้ย บอสำเร็จเด้อ โอ้ย ช่างมันเถอะ ใครก็ได้มาช่วยถอดให้ฉันหน่อย ถอดไม่ได้ เห็นปะ มันต้องไข มันต้อง ไขไงวะ ล็อกไหนอะ อ๋อล็อกนี้ล็อกนี้เนี่ยนะมันต้องไขตามล็อกอย่างเงี้ย เฮ้ย แน่นจริง Oh my god Oh my god impossible ใครจะซื้อรุ่นนี้เนี่ย คิดดีๆหน่อยนะ โอ้ยช่างมันเถอะ I give up พอ ทำไม่ได้ ใส่นอนไปเลยช่างมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> ว่ากันพรุ่งนี้ออกไปข้างนอกเจอผู้คนให้ผู้คนไขให้แล้วกัน เฮ้ยทวนเข็มเหรอ Let me try again. Let me try again. Counterclockwise, right? Counterclockwise. โอ้ รู้แล้ว เมื่อกี้ใช้ที่ไขผิดอัน Knew it. ได้ละ ครึ่งหนึ่ง อ๋อ ไม่ได้ยากขนาดนั้น ใกล้แล้ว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  Shit. Why is it so hard? Oh my god. Ah, got it. เย่ ออกแล้ว ออกแล้วมันทำอะไรมันขายกำไรอยู่ เมื่อกี้โง่เอง คือ มันมีที่ไขสองอัน ใช้ผิดอัน มันเลยไม่ออก จบละ พอเลิก พักก่อนกำไร โอเค ถอดเรียบร้อยแล้ว ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวล้างตานิดแล้วเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไป หาขนมกิน แล้วก็ ตัดวิดีโอ เล่นเกม นอน แต่พอดีเลย8 นาทีพอดี ครีมหน้าใสพอดีเลย โอเค ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ล้างหน้าอาบน้ำแล้ว